สวัสดีทุกคนค่ะ อินเทอร์เน็ตโอเคบ่จ้ะ ข่อยพามาเบิ่งอันผักติ๋ว ผักป่ากินไปว่างหันนี่ กินก็อันปลาร้าบ้านเพิ่น <laughs> ผักป่านะคะ ผักป่า อันนี้คือผัก ผักติ๋วที่คนไทยเขาเอิ่นกันว่าผักติ๋วเนาะพี่น้องเนาะเนี่ย มันจะออกรสชาติเปรี้ยวนิดๆ อันพ่อใหญ่อันนี้เราก็รู้จัก เรารู้จักทุกผักทุกชนิดเลยที่คอยเก็บ ที่คอยเก็บไปกิน นี่ อันนี้ออกมันๆ อันนี้เขาเอิ้นอีหยังบ่รู้ดอก ออกมันๆ ขอบคุณทุกคำอวยพรเด้อค่ะ เด้อ มาทางข้อความ เฟซบุ๊ก เนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะ แล้วก็ทาง YouTube นำ ไปเบิ่งทางหลายค่ะ อันนี้มาเที่ยวบ้านเก่าเพิ่น บ้านพักร้อน ดอกอันนี้หอมหอมค่ะทุกคน ผู้ใดอยู่เมืองนอกไผพ้อดอกอันนี้ เอ่อ เด็ดไว้ในห้อง เด็ดไว้ในห้องแล้วปิดประตูไว้จักคราวหนึ่ง เปิดออกมาหอมหอมห้อง ห้องหอมคักค่ะ เป็นเหมือนน้ำหอมเลยค่ะ เนี่ยเอาไปไว้ในบ้านหอมคัก มันสิมีหลายสี มีสีม่วง สีขาว สีชมพู อืม นี่ก็ผักกูด สวัสดีเด้อค่ะทุกคน จังหวะ เบิ่งกำลังอ่อนๆเลยพี่น้อง กินแซ่บๆค่ะ มันๆ กินกับตำบักหุ่ง กินกับป่นปลา อ่อน <laughs> เดี๋ยวค่อยเก็บผักติ๋วให้เบิ่ง ที่ใบมันหลายๆ ผักติ๋วยาม ยามมันเฒ่ามานี่ดอกมันสิเป็นจั่งซี้เด้อค่ะ นานแล้วไม่ได้ออกคลิป รอดูตั้งนานเพิ่งจะได้เห็นวันนี้คิดว่าหายไปไหน ป้ากดดูไม่เห็นสักทีสู้ๆค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ หายไปนานเลย เมื่อวานกับเมื่อวานก่อนหนูก็มาเนาะ พี่เล็กสุรินทร์สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ หนูมาลี สวัสดีทุกคนค่ะ นี่ ดู เนี่ยเนี่ยเนี่ยผักติ๋วนี่กำลัง กำลัง กำลังอ่อน กำลัง ผู้บ่าวข่อยก็กินน้ำว่าหั่นนี่ ข่อยถามเราว่า เธอคือกล้ากินน้ำฉัน เอาก็เธอกินเนาะ ฉันก็กินตัวเพิ่นว่า เออ ผู้ลางคนบ่กล้ากินน้ำเฮาเด้อค่ะ เพิ่นย้านตายเบื่อ นี่ งามคักพี่น้องไปกินกับตำบักหุ่งแซ่บๆ ข่อยเอาไปกินว่าหั่นนี่กับปลา ปลาแดกบ้านเพิ่น <laughs> ปลาร้าบ้านเพิ่น ผักอันนี้หลายคักพี่น้องจักเขาเอิ้นชื่ออิหยังบ่รู้นี่ เขาเอิ้นชื่ออิหยังบ่รู้นะคะผักนี่มันออกมันๆค่ะแซ่บๆบ่รู้ว่ามันชื่ออิหยังทางพู้นแฮ่งหลายคัก โอ้ยนี่เด้ นี่เด้หญ้าเอ็นยืด หญ้าเอ็นยืดตัวผู้ ตัวผู้ใบมันสิแหลมๆยาวๆเนาะ ถ้าตัวแม่ใบมันสิกลมๆใบกลมๆอันนี้ใบยาวนี่ตัวผู้ เนี่ย หญ้าเอ็นยืด ที่เขาไปตากเห็ดชามากินสดก็ได้นะคะ พ่อใหญ่เราไปไสแล้ว อันพวกข่อยนั่งรถไฟกลับตอน ห้าโมงครึ่งนะคะห้าโมงแลง ก็เลยแวะมาเล่นนำเพิ่นก่อน หมู่ของแฟนเนาะค่ะ อายุละหกสิบปีละแต่ว่าเรายังเบิ่งหนุ่มอยู่เลยค่ะพี่น้อง เราบ่ทันเบิ่งบ่ทันเฒ่าปานใดนะคะเบิ่งดอกไม้ป่างามๆเนาะ อยู่คนเดียวโสดบ่มีเมียนิสัยดีดีพี่น้องนิสัยดีคักค่ะเป็นผู้ใหญ่นิสัยดีมาก นี่ค่ะ ตอนกินบ่ได้มาถ่ายให้เบิ่งอันนี้กระถินป่า เดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อพี่น้องผู้ใดกินกระถินป่าระวังดีๆแหน่เด้อ นี่ นี่ค่ะแบบนี้นะคะ แบบนี้กินได้ค่ะ เดี๋ยวสิหาแบบไปเปรียบเทียบให้เบิ่งอันที่มันกินบ่ได้เนาะนี่อันนี้กินได้ อืมอันนี้กินได้นะคะเป็นจั่งซี้ อันที่กินบ่ได้มันสิน่ากลัวมากเลย มันสิเป็นพุ่มเป็นพวงงามซะดอกงามงาม อืมกระถินค่ะเยอะมากเลยอ่อนๆเต็มเลย อันนี้ผักมีสี่ห้าชนิดเลยค่ะอยู่แถวนี้ นี่ค่ะเบิ่งว่ะกระถินแหมยอดอ่อนๆแหม คนคนไทยเฮามหัศจรรย์ อัศจรรย์ เก่งฮู้ไปเบิดทุกอย่างอันใดกินได้กินบ่ได้เนาะ นี่ อุ๊ยเสียงฟ้าฮ้อง ฝนตกไปน้อยนึงว่าหั่นนี่ นี่พี่น้องเบิ่งว่างามคัก อ่อนคัก กินมันสิคล้ายๆถั่ว ดมออกมาคล้ายถั่วลันเตา นี่อันนี้กินได้เดี๋ยวอันที่กินบ่ได้ข้อยสิพาไปเบิ่ง ผู้ใดบ่รู้ก็อย่า เบิ่งเต็มเลยค่ะผักอันนี้ ผู้ใดบ่รู้ก็อย่าเก็บซุ่มสี่ซุ่มห้าเด้อนี่พ่อใหญ่นี่ เลานิสัยดีคักพี่น้อง เป็นผู้ใหญ่คักจ้ะ อายุหกสิบแล้ว ตอนนี้เลาเกษียณแล้วเลาบ่ได้ทำงานแล้วค่ะ เป็นหมู่ของแฟน หมู่ของแฟนเพิ่นรู้จัก กันตั้งแต่โดนโดนหลายปีละ ลุงบ่ได้มานำ เดี๋ยวสิให้เบิ่งอันที่มันกินบ่ได้ เบิ่งดอกไม้งามเนาะค่ะ ฝนลิ่นค่ะทุกคน ฝนปล่อยๆ หาเมียให้สิโอ้ยให้เพิ่นหาเอาเองโลด บ่อยากหาผู้ใดให้ดอก ย้านหาให้บ่ดี เพราะว่าเราเป็นคนดี ให้เราหาเอาเอง ใส่ว่าอันที่กินบ่ได้ นี่เจอแล้วค่ะทุกคนเจอแล้ว นี่คืออันที่กินบ่ได้นะคะ เบิ่งว่ามันคือกันเนาะ ผู้ใดอันนี้อันนี้ที่กินได้นะ มันจะมีดอกตรงปลายปลายมันเนาะตรงยอดยอด ปลายปลายแล้วอันนี้ อันนี้นะคะ กินบ่ได้ค่ะ เบิ่ง กินบ่ได้นี่ ดอกมันสิเป็นพุ่มเป็นพวงจังสี่ กินบ่ได้เด้อนี่ มันคือกันคักเนาะพี่น้องมันคล้ายกันนี่ มันคล้ายกันคัก สังเกตให้ดีๆเนาะ ทางที่ดีบ่ต้องกินเลยดีกว่า ถ้าบ่ฮู้นะ เบิ่งดอกไม้ป่าขึ้นเองเด้นี่พี่น้องงามคักค่ะ งามงาม สวัสดีทุกคน อันหันกล่องก่อน สวัสดีค่ะ หัวตะกินข้าวอิ่มก็มาขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ส่งข้อความอวยพรวันเกิดมาให้เนาะค่ะเนาะ เอ่อมื้อนี้ก็ครบสี่สิบเอ็ดปีอายุนะคะพี่น้องก็ขอบพระคุณหลายๆทุกคำอวยพรทั้งข้อความใน Facebook แล้วก็ใน YouTube นำเนาะหนูบ่ค่อยได้มานี่เป็นครั้งที่สามแล้วหนูมาเมื่อวานก่อนกับเมื่อวานแล้วก็มื้อนี้อีกเนาะ พอดีไปพ้อเอื้อยเลาขายของขายปอเปียะ ปอเปียะละเจอเราเราเราบอกให้เฮ็ดอีกให้ทำคลิปอีกพอดีหนูมีเวลาว่าง หนูบ่ได้ทำงานสองอาทิตย์อะได้ได้หยุดโลมานะคะได้หยุดพักร้อนสองอาทิตย์ก็เลยเออโอเคมาทักทายกันแล้วอีกอย่างหนึ่ง แฟนคนที่คบกันใหม่ๆนี่เราก็เราก็เข้าใจแล้วเนาะตอนแรกเราบ่เราบ่ทันเข้าใจเราบ่ทันฮู้แล้วแล้วแล้วเราต้องเราต้องเบิ่งเขาว่าคนที่เราอยู่นำเนี่ย เขามักหรือบ่มักในการทำคลิปของเรานะคะพี่น้องอืมเราจะต้อง เอ่อเอาใจเขามาใส่ใจเรานำเพราะว่าเราอยู่นำกันเราก็ต้องเบิ่งกันว่า เพิ่นมักแบบใดบ่มักแบบใดเราก็เปลี่ยนแปลงเพื่อเขาเขาก็เปลี่ยนแปลงเพื่อเราจั่งซี้นะคะพี่น้องเออมันจั่งสิอยู่นำกันได้เนาะบ่แม่นเอาแต่ใจเจ้าของจั่งซี้นะคะเออเราก็ต้องเบิ่งเขานำนั่นล่ะเขาโอเคเราก็โอเคคันเขาบ่โอเคเราก็บ่โอเคนะคะพี่น้องเราก็ต้องเบิ่งกันว่าให้มันสมเหตุสมผลนะคะบ่แม่นว่าสิเอาแต่ใจเจ้าของเองนะคะพี่น้องอืม นั่นล่ะน่าฮักดีค่ะเพิ่นซื้อต้นวาสนามาให้ข้อยเนาะวันเกิดแล้วก็ แล้วก็ลุงเพิ่นรู้ว่าข้อยมักต้นไม้ดอกไม้เพิ่นซื้อต้นวาสนามาให้วันเกิด ของขวัญเฮาบ่จำเป็นที่จะต้องอยากได้ของสวยงามเลิศหรูอีหยังดอกมันก็แล้วแต่คนว่าคนมักแบบใดอีหยังจังนะคะข่อยก็มักของข่อยแบบนี้เนาะพี่น้องอืมนั่นแหละ แล้วลุงเพิ่นก็ให้ของขวัญเป็นรูปภาพรูปภาพข่อยกับเพิ่นถ่ายรูปครั้งแรกที่ที่กันแล้วออกเดทเที่ยวนำกันรูปภาพตัวนั้นเราวาด ลุงเราวาดเองวาดแล้วเราก็ให้มาเป็นของขวัญวันเกิดข่อยนะคะพี่น้องเออก็รู้สึกรู้สึกดีค่ะรู้สึกแบบว่า เขาใส่ใจเขาใส่ใจเฮาที่ว่า คือเขาบ่เคยเห็นหน้าเฮาเลยนะลุงเพิ่นนะบ่เคยเห็นเฮามาก่อนบ่เคยได้ รู้จักกันมาก่อนนี่คือครั้งแรกที่ที่หนูมาไหว้หลุมศพพ่อเพิ่นเพิ่นถามข่อยว่า วันเกิดเธออยากเฮ็ดอีหยัง นะพี่น้องทุกๆวันเกิดของข่อยน่ะข่อยจะมีประวัติ ข่อยจะมีประวัติในวันเกิดของข่อยบางคนนี่บางคนวันเกิดนี่จัดจัดปาร์ตี้สนุกสนานเฮฮากินเหล้าดื่มม่วนสังสรรค์กับเพื่อนกับฝูงไป แต่ส่วนหลายวันเกิดของข่อยข่อยสินึกถึง บุปการีของข่อยสินึกถึงแม่ข่อยเพราะว่า วันเกิดของข่อยเป็นวันเป็นวันที่แม่ข่อยตาย ก็เลยเฮ็ดให้ข่อยรู้สึกแบบว่าข่อยบ่ค่อยมีความสุขกับมื้อนี้ปานใดนะคะพี่น้องบ่บ่ค่อยดีใจกับกับวันที่เจ้าของเกิดปานใดเพราะว่าเฮาได้เฮาได้เกิดมาแล้วแม่เฮาเสียจังซี่นะคะพี่น้องก็เลยเฮ็ดให้ข่อยมีความรู้สึกที่แบบว่า มันเป็นอีหยังที่ฝังใจมาตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่จำความได้นะคะเออก็เลย ก็เลยแบบว่าถ้าเกิดว่าอยู่เมืองไทยเฮานี่ก็สิอยากไปวัดไปไปไปซื้อกบซื้อเขียดซื้อปลาไหลไปปล่อยจังซี่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเฮาอยู่นี่มันบ่มีวัดถึงมันมีมันก็ไกลมันก็ไปมาลำบากนะคะพี่น้องมันบ่คืออยู่ไทยเฮาเพิ่นก็เลยถามข่อยว่าวันเกิดปีนี้อยากเฮ็ดอีหยัง เหมือนดวงข่อยกับดวงเพิ่นสมพงษ์กันปีที่แล้ววันเกิดข่อยจัดข่อยจัดวันเกิดครบสี่สิบปี พอหลังจากจัดวันเกิด ก็เป็นวันเกิดของเพิ่นเพิ่นเกิดเดือนแปดข่อยเกิดเดือนหกพอสิ้นสุดวันเกิดของเพิ่นไปแล้วพอหลังจากนั้นข่อยกับเพิ่นมาพ้อกัน พี่น้องเออข่อยกับเพิ่นมาพ้อกันแล้วพระ พระอยู่จังหวัดบุรีรัมย์เพิ่นเบิ่งให้ข่อย เพิ่นเบิ่งให้ข่อยว่า ข่อยสิสบายตอนอายุสี่สิบเอ็ดปี สิพ้อคน สิพ้อเนื้อคู่ตอนสี่สิบตอนสี่สิบปีและสิสำบายตอนอายุสี่สิบเอ็ดปีเพิ่นว่าซั่นเนาะเออข่อยก็ฟังฟังไปก่อนที่ข่อยจะมาอยู่เมืองนอกนะคะข่อยไปข่อยไปหาพระเอ่ออยู่บุรีรัมย์ อำเภอเอ่อ อำเภออำเภออิหยังวะอำเภอเฉลิมพระเกียรติเนาะ แถวบ้านเกิดข่อยนั่นล่ะ เพิ่นเบิ่งมาเพิ่นเบิ่งมา เพิ่นบอกเนื้อคู่ข่อยข่อยสิเจอตอนสี่สิบปีแล้วข่อยสิสบายตอนสี่สิบเอ็ดปี ข่อยก็จำนั่นมาตลอดข่อยมาทบทวนเบิ่งเอ้ยมันก็แม่นที่พระเพิ่นเว้าสู่ฟังนะคะพี่น้องเออแล้วที่นี่แฟนข่อยก็เลยถามว่า พ่อใหญ่ตัดหญ้า <laughs> แฟนข่อยก็เลยถามว่าวันเกิดปีนี้เธออยากเฮ็ดอีหยัง ข่อยก็เลยบอกว่าก็พ่อเพิ่นเสียเนาะพ่อเพิ่นเสียได้ประมาณสองปี สองปีได้สองสองปีที่แล้วได้สองเกือบสามปี ข่อยก็เลยถามเพิ่นว่าอันหลุมศพพ่อเธออยู่ไส เพิ่นบอกว่าอยู่บ้านเกิดของเพิ่นก็คืออยู่นี่นะคะข่อยก็เลยบอกว่า ฉันอยากไปไหว้พ่อเธอ เธอโอเคบ่ข่อยว่าจั่งซี้ พอข่อยบอกเพิ่นไปไปจั่งซั้นว่าข่อยอยากไปไหว้พ่อเพิ่น เพิ่นมากอดข่อยแบบ <laughs> ซึ่งตื้นตันในหัวอกหัวใจของเพิ่น เพิ่นบอกว่า อุ๊ย เพิ่นบ่เคยมีแบบว่าผู้สาวคนใดที่จะมาที่ที่จะมาให้ความสำคัญกับกับพ่อเพิ่นแบบนี้ เพิ่นว่าจั่งซี้นะคะพี่น้อง ในใจข่อยคิดลึกๆว่าข่อยบ่ได้ให้ความสำคัญอิหยังพ่อเจ้าดอก แต่ว่าข่อยนึกถึงแม่ข่อย อือนั่นน่ะค่ะพี่น้องข่อยก็เว้ากับเพิ่นนะข่อยนึกถึงแม่ข่อย ทุกครั้งที่ข่อยวันเกิดของข่อยข่อยจะนึกถึงแม่ข่อย แล้วข่อยบ่สามารถที่จะไปไหว้แม่ได้ข่อยก็ขอไหว้พ่อเจ้าแทนก็แล้วกันข่อยว่าจั่งซี้นะคะพี่น้องเออเราก็เลยรู้สึกแบบว่า โอ๊ยฉันแฮ่งมักเธอแฮ่งหลายเพิ่นว่าจั่งซี้นะอืมก็คือฮักอยู่แล้วก็แฮ่งฮักขึ้นไปอีกบัดนี้เพิ่นว่าข่อยก็เลยข่อยก็เลยเพิ่นก็เลยบอกเออโอเคเฮาไปพู้นเนาะอืมก็เลยได้พามาหาลุงหาหมู่หาญาติพี่น้องเครือข่ายเขาเพราะว่าพี่น้องเขาอยู่ทางนี้กันหลายนะคะพี่น้องเออนั่นแหละข่อยก็เลยได้มาทำความรู้จักกับญาติพี่น้องของเขานะคะ แล้วก็มาไหว้หลุมศพพ่อเพิ่นนำอืมบ่ได้ถ่ายถ่ายรูปแต่บ่ได้เอาลงเฟซเพราะว่าเราให้เกียรติเขาเราบ่อยากที่จะเอารูปเขามาลงแบบแบบจั่งซั้นนะคะ พี่น้องอือนั่นล่ะ อืมก็ส่งไปให้แม่เพิ่นเบิ่งแม่เพิ่นก็ดีใจดีใจแล้วก็เขียนมาหาลูกว่าข่อยกับแม่เพิ่นบ่ทันได้พ้อกันนะบ่ทันได้มีโอกาสได้เจอกันจักเทื่อค่ะข่อยก็ทำงานเนาะข่อยก็ยุ่งงานบ่ทันมีโอกาสโอกาสได้เจอเพิ่นเพิ่นก็อยากเจออยากเจอลูกชายก็ทำงานคือกันต่างคนต่างยุ่งแล้วอีกอย่างหนึ่งข่อยก็ข่อยบ่ค่อยได้หยุดเสาร์อาทิตย์ลูกชายหยุดเสาร์อาทิตย์ข่อยก็บ่ค่อยได้หยุดเสาร์อาทิตย์นั่นล่ะค่ะเพิ่นก็ถามว่าอั่นวันเกิดปีนี้อยากเฮ็ดหยังข่อยก็เลยบอกขอฉันไปไหว้พ่อเธอก็แล้วกันเนาะข่อยก็ว่าจั่งซี้เนาะอือข่อยก็เว้าสู่เลาฟังนั่นล่ะเรื่องของข่อยเป็นจั่งใดมาจั่งใดแล้วก็เป็นหยังคือได้เลิกกับเทวดาทุกอย่างบ่มีการปิดบังเว้าสู่เลาฟังเบิดทุกเรื่องบ่เคยที่จะปิดบังเลาคือเปิดเผยทุกอย่างเฮาเปิดเผยกับเขา เขาก็เปิดเผยกับเฮาคือกันนะคะพี่น้องคือว่าเฮาเอาความจริงใจใส่ให้เขา เขาก็จริงใจใส่ให้เฮาคือกันแล้วเขาก็รับรู้ได้พร้อมนะคะพี่น้องอือเว้าสู่ลุงฟังจั่งซั้นจั่งซี้บ่เคยเจอผู้หญิงที่ว่าเป็นแบบนี้นู่นนี่นั่นอิหยังซี้นะเฮาก็เฮาก็ปลื้มใจเฮาก็ดีใจที่ที่เขาชมเฮาแบบนี้เนาะพี่น้องเพราะว่าเฮาก็เป็นของเฮาอยู่แล้วเป็นตัวของเฮาเองอยู่แล้วนะคะ อืมนั่นล่ะพี่น้อง เออพาเจ้ามาเบิ่งผักป่าแล้วก็เลยได้เว้า <laughs> อันนี้เนาะพี่น้องเนาะหลายๆคนอาจจะบ่รู้ว่าวันเกิดของข่อยข่อยมีความข่อยมีมีความทรงจำมีความทรงจำที่แบบว่าจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เนาะพี่น้องเออคือว่าข่อยคิดมาโดยตลอดว่าแม่เพิ่นเลือกที่จะตายแล้วให้ข่อยเกิดจั่งซี้นะคะพี่น้องข่อยก็เลยข่อยข่อยข่อยก็รู้สึกเสียใจทุกครั้งที่ที่ครบรอบวันเกิดของข่อยนะคะพี่น้องอืมก็บ่รู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดก็พ่อเพิ่นก็เสียไปแล้วก็เลยได้ขอเลาว่าเออมาไหว้หลุมศพพ่อเธอก็แล้วกันถึงว่าเราจะวัฒนธรรมต่างกันแต่ว่า เฮามีจิตใจที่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 ดีที่ที่ว่าถึงพ่อเขาจะตายไปแล้ว แต่เฮาก็เคารพในความเป็นพ่อของเขานะพี่น้องเออก็ขอมาไหว้เพิ่นอืมเพิ่นจะดีใจคักพี่น้องเพราะว่าผู้สาวเพิ่นแต่ละคนที่เพิ่นคบมาเพิ่นพ้อมาบ่มีผู้ใดเว้าถึงเรื่องนี้เลยนะคะพี่น้องแล้วข้อยกับเพิ่นเพิ่งจะคบกัน เมื่อเมื่อวานก่อนคบกันได้ได้สิบเดือน อืมนั่นล่ะค่ะพี่น้องแล้วข้อยบ่แม่นว่าเพิ่งจะมาเว้าข้อยเว้าตั้งแต่ตั้งโดนแล้วข้อยเว้ากับเพิ่นตั้งแต่ที่ข้อยอธิบายสู่เพิ่นฟัง ว่าวันเกิดเป็นหยังข้อยข้อยสิบ่ค่อยมีความสุขในวันเกิด เพราะข้อยสิคิดคิดเรื่องที่แม่ข้อยตายนะคะพี่น้องเออมันเป็นมันเป็นความทรงจำที่แบบว่า มันติดอยู่ในใจเราบ่สามารถที่จะลืมมันได้นะคะพี่น้องอืมนั่นแหละก็เลยได้มานี่สิหาโอกาสไปหาแม่เลาอยู่ค่ะ แต่ยังบ่ทันได้มีโอกาสอยู่สิไปอยู่อาทิตย์หน้านี่แหละ เพราะว่าเพิ่นก็ได้หยุดงานวันวันศุกร์หน้าศุกร์เสาร์อาทิตย์อือก็อาจจะได้ไปนะเดี๋ยววันศุกร์พากันไปฉีดวัคซีนก่อนโคโรนาวัคซีนพี่น้องโอ๊ยย่างมาทางนี้เสียงมันดังทางไทยเฮาน่ะค่ะอันฉีดโคโรนาเสียเงินบ่ค่ะเสียเงินบ่แต่อยู่นี่ฉีดโคโรนาฟรีเด้อค่ะบ่เสียเงินเลยแค่เฮาเข้าไปในอันอินเทอร์เน็ตแล้วเฮาก็นัดเวลาหมอว่าเอ่อเฮาสิเอาเวลาใดมื้อใดจั่งซี้น่ะค่ะเอ้ยลิ้นป๊าดเบิ่งลิ้นกัดข้อยเลือดแตกเลยแหมเฮ้ยเออนั่นแหละอ๋อที่เมืองไทยก็ฉีดฟรีเหรอถ้าฉีดฟรีก็ดีเนาะแต่เสียเงินก็เหลือโตนพี่น้องเด้อค่ะเด้ออ้ายลิ้นลิ้นมันกัดบ่รู้ตัวเลยรู้สึกแต่ว่าอิหยังมันไต่พอจับเบิ่งเลือดแตกเบิดห่าเอ้ยว่ะแล้วลิ้นนี่คันแบบโอ้โหเป็นอาทิตย์เด้อจ้ะขออ่านคอมเมนต์ก่อนนะแป๊บนึงเป็นจั่งใดมะลิสบายดีบ่สบายดีค่ะสวัสดีคุณมะลิสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะหายไปนานเลยค่ะพี่มะลิป้าไม่ว่างเลยไม่ได้ดูคลิปหนูจ้าว่างเมื่อไหร่ก็ค่อยมาดูเนาะจะกลับไทยหรือยังคะยังค่ะรอให้โควิดมันหายก่อนหาเมียให้สิ <laughs> Hi from พัทยาสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนขอบคุณคำอวยพรเนาะแต่ไม่รู้นะคะว่ามีบางที่ฉีดเสียเงินไหมอ่าโอเคก็ได้ยินแต่เขาว่าดอกว่าว่าฉีดวัคซีนอยู่เมืองไทยเสียเงินเพิ่นว่าซั่นอืมว้ายยุงทั้งยุงทั้งแมงวีเพราะว่ามันอยู่ในป่าเด้พี่น้องอันน่ะดอกอันนี้ต้นอันเนี้ยบางที่เขาจะเห็นอยู่ในสา สาธารณะที่เขาปลูกดอกไม้ปลูกอีหยังกันบางทีเราสิเห็น แต่ว่าอันนั้นเขาบ่นิยมกินเด้อค่ะ อืมเขาบ่นิยมกินมันคือกัน แต่เขาบ่นิยมกินดอกเขาจะกินแบบนี้มากกว่าที่มันอยู่ในป่าตามธรรมชาติที่เขาบ่ได้ปลูกนะคะ ฝนตกค่ะทุกคน โอเคหนูขอตัวคนน้อยยุ่งหลายคักขอบพระคุณทุกคำอวยพรสุผู้สุคนแล้วก็ทุกความคิดถึงที่ถามไถ่กันเข้ามาว่ามะลิสบายดีบ่เป็นจั่งใดแน่คือบ่เห็นมาเลยเงียบไปโดนเลยจั่งซั้นซี้ก็ยังก็ยังคิดฮอดกันก็ยังถามหากันสารทุกข์สุขดิบกันเนาะพี่น้องก็ขอบคุณหลายๆค่ะ ผู้ผู้ผู้ลางคนเพิ่นบอกมะลิกลับมาเฮ็ดคลิปอีกเด้อข้อยมักฟังเจ้า เจ้าเว้าดีเจ้าเป็นคนเบิ่งทรงเจ้าเป็นคนซื่อคนตรงจั่งซั้นจั่งซี้เนาะก็เบิ่งกันไปพี่น้องค่ะ ผู้ใดติดตามข้อยแต่โดนก็รู้จักข้อยเพราะว่าข้อยเป็นของข้อยแบบนี้อยู่แล้วนะคะ พี่น้องเนาะก็ขอบคุณหลายๆทุกความรักทุกความเอ็นดูเด้อค่ะเด้อเพิ่นสิพาข้อยไปเบิ่งอันดอกไม้ป่าทางพู้นทางข้างในพู้นข้อยสิขอตัวแล้วเมื่อวานนี้ข้อยสัญญาไว้ว่าข้อยสิเอาคลิปมาให้หมู่เจ้าเบิ่งมันถ่ายบ่ได้มันอยู่ในป่าบ่มีสัญญาณเลยค่ะ ก็เลยได้ส่งรูปแค่ที่นั่งก่อก่อกองไฟกันให้เบิ่งนะคะ ทาง YouTube เนาะถ้าผู้ใดอยากเห็นรูปภาพหลายๆก็ไปติดตามเอาใน Facebook ละกันเนาะค่ะเนาะ Jasmine Finland เนาะชื่อ Facebook ข่อยก็ข่อยสิพยายามออกมาเรื่อยๆละกันเนาะบางทีข่อยอยู่บ้านข่อยสิบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปนะคะ พี่น้องเพราะว่าข่อยบ่อยากให้เทวดาเราเห็นนะคะ แต่ว่าถ้าข่อยได้ไปไสมาไสจั่งซี้คือคือคือตอนนี้จั่งซี้นะข่อยสิมาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะก็ขอบคุณหลายๆ ทุกความคิดถึงเด้อค่ะเด้ออยู่ดีมีแฮงมีความสุขหลายๆเนาะพี่น้องคิดฮอดคำนี้บ่ <laughs> หายไปโดนเนาะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะค่ะเนาะบ่ว่าสิเจ็บสิป่วยสิไข้สิหยังก็ขอให้หายเนาะพี่น้องอือโรคภัยบ่มีเด้อค่ะเด้อทุกคนขอให้โชคดีกันแล้วกันเนาะขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีจ้า ไปแล้ว